สวัสดีค่ะทุกคน ครูรตีจาก Daisy Poppy Rose Studio นะคะ คลิปนี้ครูจะสอนปักผ้าลายพื้นฐาน สิบเอ็ด ลายภายใน สิบ นาทีค่ะ โดยใช้ชุดคิตปักกระเป๋า Basic Hand Embroidery ของเราค่ะ ขั้นตอนก่อนการปักเราก็มาเช็คอุปกรณ์ต่างๆกันนะคะ แล้วก็เอาผ้านะคะมาขึงใส่สะดึงนะคะ คลายน็อตออกค่ะ จากนั้นก็เอาสะดึงด้านที่มีน็อตนะคะ ครอบไปลงบนสะดึงที่เกลี้ยงนะคะ ดึงผ้าให้ตึงนะคะ แล้วก็ขันน็อตไปด้วย จากนั้นนะคะเราก็เตรียมไหมปักนะคะ โดยเราตัดไหมนะคะ ให้มีความยาวประมาณ หนึ่ง ฟุตนะคะ ในนี้จะมีทั้งหมด หก เส้นใช่ไหมคะ เราใช้แค่ สอง เส้นนะคะ ในการปักลาย เราคลายไหมแล้วก็ดึงออกมา สอง เส้นนะคะ ร้อยด้ายเข้าไปค่ะ แล้วก็มัดปม สอง เส้นนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มทำการปักกันค่ะ ลายแรกนะคะที่เราจะปักก็คือลายปักตรงนะคะ หรือ straight stitch นะคะ เราปักขึ้นค่ะ แล้วก็ปักลงนะคะ ปักขึ้นจากจุด A นะคะ แล้วก็ปักลงไปจากจุด B นะคะ ลายนี้ก็เป็นลายพื้นฐานที่ทำดอกไม้ได้ง่ายๆเลยค่ะ running stitch หรือปักเนานะคะ แทงเข็มขึ้นมาก่อน แทงลง เว้นระยะสักนิด แล้วแทงเข็มขึ้นค่ะ แทงลง เว้นระยะสักนิด แล้วแทงเข็มขึ้นนะคะ แบบนี้ตามภาพนะคะ แทงลง เว้นระยะสักนิด แทงเข็มขึ้น แทงลงอีกนะคะ เว้นระยะสักนิด แล้วแทงเข็มขึ้นนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอจบแล้วนะคะ เราซ่อนด้ายด้านหลังค่ะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุดลุ่ยนะคะ ลายต่อมาลายด้นถอยหลังค่ะ back stitch นะคะ เราแทงขึ้น แทงลง แล้วก็งัดเข็มมาข้างหน้านะคะ แทงเข็มขึ้นเสร็จแล้วเราแทงเข็มลงย้อนกลับไปรูเดิมแล้วค่ะ แทงเข็มขึ้น ย้อนกลับไปช่องเดิม งัดเข็มไปข้างหน้านะคะ ให้ระยะแทงเข็มขึ้น แทงเข็มลงเนี่ยมันเท่าๆกันเลยค่ะ แทงเข็มไปข้างหน้า ก็แทงลงรูเดิม ต่อมาลาย outline stitch นะคะ หรือลายเดินเส้น แทงเข็มขึ้นนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปตรงๆ แทงย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งนะคะ แทงไปข้างหน้า แล้วย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งค่ะ มันจะไปชนกับรอยแรกพอดี รอยเล็บ รอยเย็บนะคะ ที่มีอยู่รอยแรกพอดี แทงลง ย้อนกลับมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเกลียวสวยงามนะคะ แตกต่างจากด้นถอยหลังนะคะ ถ้าเราแทงเข็มขึ้นนะคะ ด้านหน้าด้ายก็ให้แทงเข็มขึ้นด้านหน้าด้ายตลอดนะคะ ให้มันเป็นทิศทางเดียวกัน ไม่งั้นลายมันจะกลับไปกลับมา ลายปักทึบนะคะ ลายนี้ใช้บ่อย เราเริ่มที่กลางลายค่ะ แทงเข็มขึ้น แทงเข็มลงที่กลางลายนะคะ อันนี้สำคัญที่ทิศทางของเส้นค่ะ ต้องเป็นทิศทางเดียวกันถึงจะสวยงาม เราปักให้เต็มนะคะ ทีละด้านค่ะ แทงขึ้นนะคะ ให้ชิดติดกัน แล้วก็แทงลงค่ะ เมื่อปักเสร็จแล้วนะคะ เราจะซ่อนด้ายค่ะ ซ่อนด้ายในด้ายที่เราปักเอาไว้แบบนี้นะคะ ให้มันลึกๆนะคะ เราก็ตัดได้ ลายดอกเดซี่ค่ะ หรือ lazy daisy นะคะ เราแทงเข็มขึ้น แล้วก็แทงกลับไปจุดเดิมเลยค่ะ งัดเข็มมาที่ปลายกลีบ เอาด้ายมาคล้องนะคะ แล้วก็ดึงด้ายขึ้นมา จากนั้นเย็บล็อกไว้ที่นอกห่วงค่ะ จะได้หนึ่งกลีบแบบนี้นะคะ แทงเข็มขึ้นแบบนี้ค่ะ แทงลงที่เดิมเลยนะคะ ที่เดิมเป๊ะ แทงขึ้นมาที่ปลายกลีบ แล้วนำด้ายมาคล้องนะคะ ที่เข็ม ให้เป็นห่วงแบบนี้ค่ะ ทำให้เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ที่ด้านนอกห่วงแบบนี้ค่ะ ลายเดซี่เนี่ยนะคะ มันสามารถเป็นใบไม้ เป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ เราลองจัดวางด้วยรูปแบบต่างๆกันดูนะคะ ล็อกห่วงนะคะ ต่อมานะคะ คล้ายกับลายเมื่อกี้เลยค่ะ ลาย chain stitch หรือลายโซ่นะคะ แทงเข็มขึ้น แทงลงที่จุดเดิม คล้องด้ายนะคะ ที่เข็มนะคะ ทีนี้เราก็ไปแทงลงในช่องนะคะ ไม่ต้องเย็บล็อกเหมือนลายเมื่อกี้แล้วค่ะ แทงลงในช่อง งัดเข็มไปข้างหน้านะคะ เอาด้ายมาคล้องค่ะ ที่เข็ม แล้วก็ดึงด้ายขึ้นนะคะ แทงลงในช่องเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วก็งัดเข็มไปข้างหน้า เอาด้ายมาคล้องนะคะ ดึงด้ายขึ้นค่ะ ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ แทงเข็มลงในช่องนะคะ งัดเข็มไปข้างหน้า แล้วนำด้ายมาคล้องแบบนี้ค่ะ เป็นลายโซ่นะคะ เวลาเราปักเสร็จแล้วนะคะ สมมุติว่าสิ้นสุดเส้นแล้วเราก็เย็บล็อกไว้ด้านนอกเหมือนลายเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นลาย French knot หรือลายปมฝรั่งเศสนะคะ เราแทงเข็มขึ้นมานะคะ ตึง แล้วเราก็พันหัวเข็มสามรอบค่ะ แทงเข็มลงกระชับปมนะคะ ดึงด้ายกระชับปมแล้วดึงเข็มลงไปค่ะ ต้องกระชับปมทุกครั้งนะคะ เราทำเอาท์ไลน์ก่อนค่ะ ก็คือทำกรอบรอบนอกก่อน จากนั้นถึงเติมเต็มด้านในค่ะ ถ้าแต่ละลายเราไม่รู้จะเริ่มจากไหน เราก็เริ่มจากกรอบมันก่อนนะคะ ต่อมานะคะคือลาย long short stitch หรือลายสั้นยาวนะคะ เราปักสั้นและยาวนะคะ สลับกันเลย เราจะทำเป็นแถวทีละแถวก็ได้ เริ่มจากขอบของลายนะคะ สั้นกับยาวนี่ไม่ต้องเท่ากันเลยนะคะ ถ้าลายเล็กเราก็ทำสั้นยาวเล็กๆ ถ้าลายใหญ่เราก็ทำสั้นยาว สั้นยาวใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ตามภาพ เราไม่ต้องมาคัดให้เส้นมันมีขนาดเท่ากันนะคะ แค่ให้มีขนาดใกล้เคียงกันก็พอ และทิศทางของเส้นค่ะ ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ต้องไม่ทับกันไปเฉียงกันไปเฉียงกันมามันไม่สวยค่ะ เราก็เริ่มต้นแถวที่สองนะคะ ให้ชนกับแถวแรกค่ะ ลายต่อมาลายก้างปลานะคะ หรือ herringbone นะคะ แทงขึ้นแล้วก็พาดเป็นแนวเฉียง แล้วก็แทงลง แล้วก็งัดเข็มไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ดึงด้ายลงมาเฉียงลงมานะคะ แทงลง แล้วก็แทงไปด้านข้างแบบนี้นะคะ กี่ลายกันแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกว่าเป็นแรปเปอร์ไปแล้วนะคะ เพราะว่าพูดเร็วมากค่ะ อันนี้นะคะ ยังไม่จบค่ะ ลายก้างปลานะคะ เราสามารถตกแต่งด้วยลายปักตรงได้นะคะ โดยใช้ไหมสีตัดกันนะคะ ปักขึ้นปักลงแบบนี้นะคะ มาตกแต่งค่ะ ก็จะเกิดเป็นลวดลายใหม่ที่น่าสนใจขึ้นมาค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ คือลาย blanket stitch ค่ะ เราแทงเข็มขึ้นในแนวนอนนะคะ แล้วก็ปักลงไปในแนวนอน แล้วก็งัดเข็มไปในแนวตั้งค่ะ เอาด้ายมาคล้องเข็มที่แนวตั้งนะคะ ดึงด้ายลงมาให้มันเป็นแนวนอน เป็นเส้นตรงแนวนอนนะคะ แล้วก็ก็แทงแนวนอนไปด้านหน้าค่ะ งัดเข็มมาแนวตั้ง เอาด้ายมาคล้องค่ะ ดึงด้ายให้มันลงมาอยู่เป็นเส้นตรงในแนวนอนนะคะ ทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ลายนี้ใช้ทำริมชายเสื้อผ้าตกแต่งได้นะคะ เราอาจจะใช้ไหมจำนวนเส้นมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แทงลงไปแนวนอน แล้วก็งัดเข็มขึ้นแนวตั้งนะคะ จากนั้นเอาด้ายมาคล้องค่ะ สำคัญเลยคือเราต้องดึงด้ายนะคะ ให้มันเป็นแนวเส้นตรงค่ะ ไม่ให้มันเหินไปนะคะ ไม่งั้นเส้นมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาค่ะ พอถึงช่วงมุมนะคะ เราก็ปักเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นเส้นเฉียงนะคะ คล้องได้แล้วเราก็ล็อกไว้เลยค่ะ เย็บตรึงไว้เลย ให้มันเป็นมุมสวยงามนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มเส้น เป็นเส้นตรงใหม่นะคะ งัดเข็มแนวตั้งแบบเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สิบเอ็ด ลายปักพื้นฐานนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ